ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่หกค่ำ ฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ขึ้นหกค่ำเดือนแปดปีเถาะ ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ นะครับ เออ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ นะ เพราะว่าเป็นดิถีพิฆาตให้เลิกไม่ได้ นะครับ แต่ แต่ก็สามารถจะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถานนะครับนะ มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นหกค่ำ วันนี้ความฝันไม่ได้แปลว่าดีร้ายประการใด จัดในความฝันที่เชื่อไม่ได้ นะครับ เออ แต่ถ้าเอาง่ายๆ ถ้าคุณฝันอะไรในวันนี้ ก็เก็บไว้เป็นความลับ ไม่ควรไปเล่าให้ใครฟัง เพราะว่าอาจจะเกิดเคราะห์ร้ายได้ เออ เพราะฉะนั้นฝันอะไรก็จำไว้ ตัวลงตัวเลขอะไรก็ไปตีตัวเลขให้ถูกนะ คือบางคนคุณฝันออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขเลยนะครับ เออ นู่นนี่นั่นเนี่ย บางคนเนี่ยมีโชคลาภเนี่ย เขาเคยเล่าให้อาจารย์ฟัง บอกฝันเนี่ยเห็นตัวเลขเท่าบ้าน โอ้โห เห็นสักขนาดนี้คุณไม่ซื้อลอตเตอรี่จะได้เยี่ยงไร ถูกไหม เออ นั่นนะโชคลาภของคุณมาอย่างเต็มที่เลยนะครับนะ เออ เพราะฉะนั้นนั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ ถือว่าเป็นวัน ไหนนะ วันไหว้ไหว้บะจ่าง <laughs> ไปลืมไหว้นะโอ้โหชอบมากเลยกินหมอมหมอมหมอมแหม น้ำหนักขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงเออในดวงชะตา นะครับนะก็ต้องขอแสดงความดีใจนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ นักเรียนหลายคนกำลังหาที่เรียนนะ เออเข้าเรียนนู่นนี่นั่นจาก เข้าเรียนมหาลัยใช่ไหม เอออาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์ดูดวงชะตาเนี่ยแม่นอยู่แล้ว บอกว่าได้ก็คือได้นะ บางคนบอกโอ๊ยลูกอ่าลูกเข้าที่เกษตรได้เข้าที่ไหนได้ใช่ไหม นู่นนี่นั่นนะบางคนบอกไปสมัครสอบแล้วไม่ผ่าน นะแล้วก็จะไปสอบอีกอาจารย์ก็ดูดวงชะตาให้ไปบอกให้ไปสมัครหลายๆที่เลย นะสองสามที่สมัครไปให้หมด เออนะแต่พอเขาไปสอบอะไรเรียบร้อยแล้วเออเวลาผ่านไปเขาก็ได้ที่เรียนด้วยเห็นไหมเออเขาส่งข่าวมาบอกว่าได้ทั้งสามที่เนี่ย เออสอบได้ทั้งสามที่เลยนะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่แบบเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำอะไรเงี้ยนะแต่ก็ยังดีมีที่เรียน นะคนเรามันอยู่ที่ฝีมือถ้าคุณเก่งอยู่แล้วคุณเรียนที่ไหนคุณก็เก่ง ไม่ต้องห่วงขอให้ขยันให้เต็มที่ นะครับนะ เอ่อ อันนี้ <coughs> ต่อมาจะมาถึงเสียงเซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะครับก็เดี๋ยวจะให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน นะเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะครับเออนะเพราะฉะนั้นคุณจะได้เห็นมณีแดงนอนหลับพักผ่อน บางทีเดี๋ยวก็ไหว้บ้างไม่ไหว้บ้างนะ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วยนะครับ ปัง ได้ เซียมซี ใบที่หกสิบสาม นะโชคชะตาท่านในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีท่านจะรับทั้งลาภยศเกียรติสรรเสริญ มีความสุขนู่นนี่นั่น นะครับสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยถ้าคุณไม่ประมาท นะคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นกันได้ด้วยดีแต่พอ ผ่านไปแล้วก็อาจจะเกิดปัญหานะครับอาจจะต้องเลิกราหย่าร้างกันในที่สุด ธุรกิจการค้าการขายของท่านในวันนี้ นะครับก็ในเรื่องของการซื้อขายก็จะได้ผลกำไรที่งาม นะแต่ต่อไปก็อาจจะมีอุปสรรคนะครับท่านจะต้องทำอะไรด้วยความรอบคอบนะ ต่อมาในเรื่องของการสมัครงานช่วงนี้คุณจะสามารถหางานทำได้ นะครับแต่เป็นเพียงแค่งานชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เออเป็นงานพาร์ทไทม์งานสักระยะหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่มีงานทำ นะครับคุณก็ทำไปก่อนนู่นนี่นั่นคุณจะได้มีรายได้เข้ามานะ ต่อมา พูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบ ถือว่าไม่ค่อยดีนะเออในด้านของคะแนนสอบเนี่ยนะ คือเพิ่งเห็นข่าวนะ เห็นข่าวทีวีเนี่ย นะมีสำนักอะไรนะ เขาปลุกเสกลิงสอใช่ไหมเออให้สอบผ่านแหม <laughs> เวลาอาจารย์ดูดวงไม่เคยพูด <laughs> เวลาจะดูถามเรื่องการเรียนเป็นยังไงโอ้อ่านหนังสือเยอะๆนะนี่พูดอย่างนี้ทุกคน <laughs> ต้องอ่านหนังสือให้ดีๆนะเออทำความเข้าใจอ่านหนังสือตลอดครับ อยู่ที่สมองไม่อยู่ที่ลีสอแหม ถ้าขนาดนั้นเนี่ยคงแบบ work to เดาแล้วมั้ง ใช่ไหมเออคือแทนที่จะ ไปปลุกเสกกระสวดปลุกเสกไป ต้องบอกว่าให้อ่านหนังสือด้วยเป็นสำคัญไม่ใช่ว่ามาพึ่งแต่ อะไรนะ อ่าลิงสองเงี้ย <laughs> โชคลาภแหม จริงๆนะคุณเนี่ยคนที่มาดูดวงชะตาอาจารย์เรื่อง การเรียนการสอบเนี่ยอาจารย์บอกทุกคนน่ะ อ่านหนังสือนะต้องอ่านหนังสือดีๆนะเอออ่านเยอะๆจะได้สอบข้อสอบผ่านอันนี้แหละถึงจะถูกต้อง นะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงเรื่องของ ดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นี้ นะครับของคุณอาการก็อาจจะดีขึ้นนะครับแต่พอไม่นานก็อาจจะป่วยอีกนะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ นะครับ โรคท้องแล้วก็โรคชรา โรคชรา ยังไม่แก่นะ เออมันน้อยๆติงๆนะ โธ่ไม่ต้องห่วงหรอกแหมถ้าคุณถ้าชีวิตคุณพอมาสักระยะหนึ่งหมอเขาตรวจคุณแล้วบอกว่าคุณเป็นโรคชราเนี่ยคุณจะตกใจมาก <laughs> ตายแล้ว แก่แล้วเหรอเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะ เออสวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาพูดถึงในเรื่องของสีกันก่อนเลยนะครับสีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดีนะเพราะว่าสีม่วงนี่ถือว่าเป็นกาลกินีประจำวันในวันนี้ นะครับและสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้ม สีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้น นะครับแล้วก็สีที่ดีที่สุดก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ นะครับแล้วก็สีบานเย็น นะ ส่วนอัญมณีก็คือทองคำนะครับเพชรแล้วก็ทับทิมนะก็ถือว่าจะเสริมดวงชะตาในด้านของโชคลาภนะครับ และทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ ทิศใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับมาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำวันนะครับแต่จะดีหรือไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปลี่ยนชุดใหม่ในวันพฤหัสบดีนี้ก็ถือว่าเป็นสวัสดีมากนะครับสระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษานะครับตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดาจะรักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภนะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับประจำในวันพฤหัสบดีนะครับว่าในแต่ละวันทั้งเจ็ดวันนี้ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นจากคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เนี่ยถือว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นกาลากินีสัญจรประจำในวันนี้นะครับหมายถึงเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องระมัดระวังความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามามากจนตั้งตัวแทบไม่ติดนะครับหรือปัญหาเก่าๆสร้างความเสียหายให้กับเจ้าชะตาหรือเจ้าชะตาอาจจะต้องมีเกณฑ์การขายบ้านนะขายที่ดินนะครับต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับการถูกกระทำจากเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับต่อมานะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสีประจำวัน นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆและได้อย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับหรือจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาก็ได้ในวันนี้นะครับต่อมานะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันนี้นะ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่อนหวานมากขึ้น จะมีเพื่อนหรือสังคมที่ดีนะครับหรือคนรอบข้างส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นผู้หญิงมากนะก็จะมีเกณฑ์การพูดคุยเจรจาก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับและการเงินของเจ้าชะตาก็จะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาจะเหน็ดเหนื่อยกับความมุ่งมั่นต้องมีความเพียรความพยายามมากขึ้นซึ่งผลตอบรับก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ตั้งใจต้องเหน็ดเหนื่อยกับคนรอบข้างที่เป็นผู้ชายที่มีลักษณะเป็นคนผิวสองสีรูปร่างท้วมพูดจาไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยมีหางเสียงมักเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะต้องอดทนทำให้ดีที่สุดนะครับต่อมานะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธประจำในวันนี้ถือว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆจะส่งผลให้ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมหรือได้รับการช่วยเหลือจากสังคมทั่วไปคนรอบข้างหรือมีผู้ใหญ่ที่มีลักษณะเป็นคนช่างพูดคุยเก่งผิวขาวรูปร่างท้วมใบหน้าออกแป้นๆเล็กน้อยให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับต่อมานะครับดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความรู้ความสามารถวิชาการมากขึ้นแม้กระทั่งคนรอบข้างหรือสังคมที่เจ้าชะตาคบหาสมาคมอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสังคมที่มีความรู้เป็นนักวิชาการเป็นหลักหรือเจ้าชะตาเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนเจ้ากฎเจ้าเกณฑ์จู้จี้จุกจิกมีระเบียบมากขึ้นนะครับต่อมานะครับดวงชะตาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนประจำในวันนี้ นะถือว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล คือถ้าเจ้าชะตาไม่ได้เจ็บไข้เองก็ต้องมีเกณฑ์การเข้าไปเยี่ยมคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาล หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องอะไรก็ได้หรือคนรู้จักนะครับที่อยู่ในโรงพยาบาลหรือในปีนั้นอาจจะต้องไปงานศพบ่อยกว่าปกติไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ครั้ง และก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับโรคลมทุกชนิดรวมถึงโรคเวรโรคกรรมด้วยนะครับต่อมาดวงชะตาคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาฐานะทางการเงินของเจ้าชะตาเนี่ยจะส่งผลให้สังคมคนรอบข้างมีความศรัทธานับถือและเกรงใจเจ้าชะตามากขึ้นทำให้เจ้าชะตามีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาตามเกณฑ์อายุโหรนะครับถ้าดวงชะตาของใครในปีนั้นดาวเสาร์เสียเป็นกาลกินีห้ามไปงานศพเด็ดขาดในปีนั้นนะครับหรือถ้าเป็นบุคคลซึ่งสำคัญในชีวิตของคุณนะครับนะซึ่งคุณไม่สามารถไปได้เนี่ยนะก็ให้คุณใส่ซองก็ได้นะครับใส่ซองทำบุญร่วมงานไปอาจจะใส่มากหน่อยนิดนึงก็ถือว่าดีในดวงชะตานะครับมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้กันเลยนะครับเอ่อนะเพราะฉะนั้นดาวราหูกับดาวอังคารก็ยังเสียอยู่นะครับ แล้วก็ดาววันนี้ดาวจันทร์ทับดาวศุกร์ ช่วงเวลา เจ็ดโมงสิบห้านาทีก็ถือว่าดีในเรื่องของการงานการเงินรวมถึงเรื่องของความรักด้วย นะครับต่อมาจันทร์ทับอังคารช่วงบ่ายสองโมงสิบสี่นาทีเนี่ยแล้วก็จะมีโชคลาภร้อยให้ระวังในเรื่องของชู้สาวด้วยนะครับนะ แล้วก็ดาวพระจันทร์ก็จะติดพิษสุนัข จันทร์จะติดพิษเนี่ย นะตั้งแต่เวลาประมาณสิบโมงนะครับเป็นต้นไปเนี่ยไปจนถึงนู่นนะ หกโมงเย็นไปแล้ว ดาวพระจันทร์ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับในดวงชะตาคุณก็ดีขึ้น นะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ชาวกรกฎก็ต้องระวังปัญหาอุปสรรคอุบัติเหตุต่างๆขับรถขับราบนท้องถนนก็ต้องระมัดระวังการเฉี่ยวชนด้วยนะครับ ต่อมาในเรื่องของดาวพระจันทร์ย้าย จันทร์ย้ายช่วง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะจันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ เล็งชาวลัคนาราศีกุม นะครับชาวราศีสิงห์ดวงคุณให้ระวังของหาย เออเคยมีนะ เอฟ ซี ลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ย ของหายพออาจารย์เข้ามาตรงนี้โทรมาบอกอาจารย์ เขาบอกไปไหนอ๋อโน้ตบุ๊กหายหายที่ไหน แท็กซี่ <laughs> วินาศพอดีเลยเออเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมคุณต้องระวังตรวจเช็คทรัพย์สินนะ มันเป็นความวินาศนะเป็นความเสียหายเนี่ยมันตายแล้ว อะไรเงี้ยข้อมูลนู่นนี่นั่นเนี่ยเต็มไปหมดเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงนะครับแล้วดาวจันทร์ก็ร่วมกับดาวเกต นะทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ร้อนเร็วหงุดหงิดมีเรื่องยุ่งทางจิตใจเสมอ นะครับเล็งกับดาวเสาร์ก็ระวังในเรื่องของสุขภาพ นะทางสายตาแล้วก็ปัญหาการทะเลาะ นะกับเพื่อนต้องระวังไว้ด้วยนะ เออ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณในเรื่องของงานเนี่ยดาวกัมมะก็ลาภะ นะครับการงานมั่นคง ดวงคุณมีดาวราหูพฤหัสบดีทับกุมรักอยู่ คุณอาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทน นะครับแต่บางคนอาจจะเป็นคนที่ขยันก็ได้ในการทำมาหากิน นะครับเพื่อสร้างสร้างฐานะชีวิตความเป็นอยู่ของคุณให้ดีขึ้นคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนมีโชคลาภเข้ามานะดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพพันธุร่วมกับดาวศุกร์ นะครับเอ่อต้องระวังนิดนึงญาติพี่น้องบางคนก็อาจจะ ไม่ค่อยดีนะครับแต่ในดวงชะตาของคุณการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภดาวประจำตัวคุณในวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ นะต้องระวังในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงการท่องออนไลน์โซเชียล นะไม่ค่อยดีในดวงชะตาในด้านของการงานเนี่ยก็ต้องอดทนนะครับระมัดระวังรอบคอบให้มากในเรื่องของการเงินการทองคุณก็เริ่มดีแล้วจะมีโชคลาภเข้ามาการเงินมีเต็มที่ คุณจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาของชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภบางคนก็ขายที่ขายทางได้เยอะแยะนะ เออประสบความสำเร็จได้จะบอกให้ นะต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนชาวราศีเมถุนถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับเป็นคนที่ปากกระใจตรงกันชอบช่วยเหลือคนอื่น นู่นนี่นั่นนะครับคุณก็จะมีโชคลาภเข้ามา ในด้านของการเงิน นะครับในวันนี้ก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมต่างๆนะพอได้มาก็จะมีรายจ่ายรออยู่นะในเรื่องของการงานของคุณก็ต้องอดทนขยันขันแข็งให้ดี นะครับต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยดาวกัมมะกุมรัก ดวงคุณมีคนนินทาคุณนะ ชาวกรกฎเนี่ยคนนินทาก็เป็นคนที่คุณรู้จักหรือเป็นญาติพี่น้องนินทาคุณ เอ๊ะนินทาทำไม ไม่รู้ <laughs> ในเรื่องของความรัก นะของคุณก็ไม่ค่อยดีมีรายจ่ายระวังในเรื่องของทรัพย์สินให้ดีด้วย นะครับ เอ่อต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์เนี่ย สิงห์ดวงคุณในเรื่องงานควรอยู่เบื้องหลังจึงจะดีนะครับไม่ควรที่จะออก ลุยในเรื่องงานมากนักในเรื่องของความเสียหายอย่างที่บอกก็ต้องระวังของหายนะครับในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็จะมีโอกาสมีเงินประสบความสำเร็จมีโชคลาภ นะคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนต่อมาชาวลัคนาราศีกันชาวราศีกันดวงชะตาคุณในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมีรายจ่ายแต่คุณก็จะได้รับกลับเข้ามาด้วยนะครับดาวประจำตัวคุณดีจะประสบความสำเร็จนะ เออต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลถือว่าชะตาชีวิตคุณในเรื่องของงานเนี่ย นะครับจะมีโชคลาภในด้านของการงานจะมีเกณฑ์การติดต่องานทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเข้ามาหรือคุณอาจจะเดินทางไปก็ได้ นะครับในเรื่องของการเงินการทองของคุณเนี่ย นะโดยตำแหน่งมันเป็นนิดหมดแรง นะแต่ดวงชะตาของคุณเนี่ยร่วมกับดาวศุกร์อย่าท้อแท้ ต้องขยันพูดได้ดีเข้าไว้รับทรัพย์นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยอิทธิพลดาว อาทิตย์ก็อยู่มรณะ นะครับจันทร์คุณคุณจะมีเครดิตในเรื่องของงานนะครับ เออประสบความสำเร็จด้านการเงินการทองอาจจะเหนื่อยก็ต้องใช้ความอดทนถึงจะประสบความสำเร็จ นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูธนูเรื่องงานก็จะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาจะมีโชคในเรื่องของงานเข้ามานะครับด้านการเงินก็มีเงินเข้ามามั่นคงดี นะเออและดวงชะตาคุณจะมีชื่อเสียงทางไกลประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรชาวราศีมังกรดวงคุณในเรื่องของงานเนี่ย ดาวศุกร์วันนี้ไม่ค่อยดีระวังการงานจะมีปัญหาอุปสรรค ส่วนการเงินของคุณนะครับก็ ถือว่ายังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะถ้าคุณจะไปพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองขอความช่วยเหลือก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน นะครับในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีในวันนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมดวงชะตาของคุณเนี่ยคุณก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามให้ระวังปัญหาสุขภาพทางสายตา นะครับหรือจะมีปัญหากับเพื่อนต้องระวังการงานยังเป็นอริมีอุปสรรคอยู่ นะครับคนที่ทำราชการก็ต้องระวังการถูกร้องเรียนนู่นนี่นั่นด้วย นะดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพสหัชชะ นะครับในวันนี้ในเรื่องของสังคมออนไลน์ต่างๆดีนะครับแต่ก็ไม่ควรไว้ใจเพื่อนมากนักนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนเนี่ยมีนดวงชะตาคุณอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการทำงานต้องใช้ความอดทน นะครับในด้านของการเงินการทองถือว่ามีเกณฑ์การรายจ่ายทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านในเรื่องของการ วันนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับ บุตรและบริวารอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับคนที่อายุน้อยกว่า นะในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีนะ ของชาวราศีมีนโอเคครบสิบสองราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม นะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ชุบใบที่หนึ่งนะครับ ชุบใบที่สอง ชุบใบที่สาม ให้เวลาสิบวินะครับเริ่มเช็คหัวซาสีหัวชุบเปิดก็จะใบที่หนึ่งที่คุณได้ครับ ราชินีถือถ้วยนะครับถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานอาชีพเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวเป็นนายหน้าที่ปรึกษาเป็นแพทย์ทันตแพทย์ หรืองานด้านศิลปะต่างๆดีการเงินนะครับมีพอใช้ได้เงินมาเรื่อยๆส่วนด้านความรักก็มีโอกาสได้พบคู่ นะครับถ้าคุณได้ออกสังคมติดต่อโซเชียลต่างๆมีโอกาสได้พบนะครับ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สองคุณได้ครับ แปดไม้เท้าดวงชะตาคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองกิจการเจริญเติบโตดีอย่างรวดเร็วการเงินก็ได้เงินดีนะครับส่วนความรักคุณก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม มากด้วยนะครับต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่ สามคุณได้ครับ สองดาบถือว่าดวงชะตาคุณในวันนี้คุณจะมีความลังเล คิดมากนะครับบางคนรอในเรื่องของการติดต่อสัมภาษณ์งานก็มีโอกาสได้รับการติดต่อในวันนี้ในเรื่องของการเงินของคุณในช่วงนี้ถือว่าเรื่อยๆนะครับเอออาจจะมีใครมาขอหยิบยืมเงินคุณนะก็ขึ้นอยู่คุณว่าจะให้ไหม ในเรื่องของความรัก